ครับสวัสดีครับเด็กๆครับพบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณใน Math test ที่ 93 ครับวันนี้ต่อยอดจาก Math test ที่แล้วครับเด็กๆครับเราใช้การหารสังเคราะห์ช่วยในการหาเศษนะครับแล้วยังไม่พอนะครับ เราหาเศษได้ไวมากๆครับพอไวแล้วถ้าเศษเป็นศูนย์เราจะเรียกว่าเป็นการหารลงตัวนั่นเองครับเด็กครับนี่นะครับครั้งที่แล้วนะครับเราได้เศษเป็นศูนย์ตรงนี้เรียกว่าหารลงตัวนะครับวันนี้ครับ โจทย์เปลี่ยนไปครับเด็กๆครับเป็นการแยกตัวประกอบแล้วครับไม่ให้เราหาเศษแล้วนะครับให้เราแยกตัวประกอบซึ่งเดิมทีเราแยกตัวประกอบนะครับโดยใช้วิธี ประมาณ 3-4 วิธีใช่ไหมครับวิธีที่ 1 โดยสมบัติการแจกแจง วิธีที่ 2 โดยการแยกเป็น 2 วงเล็บครับวิธีที่ 3 ผลต่างกำลัง2และวิธีที่ 4 ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับแต่เนื่องจากวิธีเหล่านั้นครับไม่สามารถช่วยในการแยกตัวประกอบโจทย์แบบนี้ได้ซึ่งค่อนข้างยุ่งยาก เราเลยต้องใช้ เรื่องของการหารสังเคราะห์ที่ผ่านมามาช่วยครับวันนี้ครับมีความแตกต่างครับเด็กๆครับสังเกตไหมครับ โจทย์ของเราที่ให้มาจะไม่บอกว่าหารด้วย x บวกอะไรครับไม่ได้บอกมานะครับไม่ได้บอกมาแบบนี้ครับเด็กๆครับถ้าอย่างเงี้ยบอกมาก็ง่ายใช่ไหมครับแต่วันนี้ถ้าเป็นโจทย์ทั่วๆไปครับเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบเขาจะไม่บอกเรามาเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาตัวที่แทนแล้วได้เศษเป็นศูนย์ให้ได้เพราะถ้าเศษเป็นศูนย์ แสดงว่าเป็นการหารลงตัวเราก็จะได้ตัวประกอบครับถ้าหารลงตัวครับย้ำอีกรอบครับถ้าหารลงตัวแล้วแสดงว่าตัวที่เอามาหารกันนั้นนะครับเขาเป็นตัวประกอบกันสอดคล้องกับเรื่องที่เราเรียนคือเรากำลังหา ตัวประกอบครับเพราะฉะนั้นมีทริคให้ครับเด็กๆครับแล้วเราจะหาตัวที่เศษเป็นศูนย์ได้จากไหนล่ะ ทริคของเราคือให้ดูตัวสุดท้ายนี่ครับตัวประกอบของตัวสุดท้ายนี้ครับคือตัวที่จะบอกว่าใครบ้างที่มีโอกาสแทนแล้วได้เศษเป็นศูนย์ครับ เพราะนั้นครูคำนวณเริ่มเลยนะครับเด็กๆครับเพราะนั้นเราจะพิจารณานะครับ พิจารณา จาก ตัวประกอบนะครับของ ตัวสุดท้ายนะครับเราไม่เอาลบ30เรา30เลยนะครับของ 30ครับ ซึ่ง มีหลายตัวครับเด็กๆครับตัวประกอบของ 30 ตัวนี้นะครับเดี๋ยววงไว้ก่อนนะครับนี่นะครับตัวประกอบเขามีหลายตัวครับมีทั้งบวกทั้งลบครับได้แก่ มีบวกลบ1ครับที่หาร30ได้ลงตัวครับบวกลบ2ใช่ไหมครับหารได้ครับบวกลบ3ก็หารได้นะครับ บวกลบ5ก็ได้ครับโอ้เยอะมากครับเด็กๆครับบวกลบ6ครับ บวกลบ อะไรอีกครับ มีอะไรอีกตัวนะครับ10ก็ได้ใช่ไหมครับโอ้มีอะไรอีกครับบวกลบ15 2 30โอ้และสุดท้ายก็บวกลบ โอ้30ครับเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือกครับ ตัวประกอบในนี้นะครับ ไปแทนในหารสังเคราะห์เพื่อจะได้ทราบว่าใครคือเศษครับเราจะไม่นำตัวอื่นนะครับใครที่จะเป็นตัวหารแล้วทำให้เศษเป็นเลข0ครับเอาละครับเริ่มหารสังเคราะห์นะครับหารสังเคราะห์จะทำให้เราหาจำนวนที่เอามาแทนแล้วได้เศษเป็น0ไวที่สุดแล้วครับไปดูครับเด็กๆครับเพราะฉะนั้นเราดำเนินการหารสังเคราะห์เหมือนเดิมครับตีเป็นช่องตารางนะครับ แบบนี้ครับเด็กๆครับ เหมือนเดิมครับ มาแล้วครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะนำมาทดลองเดี๋ยวเราค่อยไปหากันนะครับตอนนี้เราเขียนสัมประสิทธิ์ลงไปก่อนครับสัมประสิทธิ์ของตัวแรกเหมือนเดิมครับเด็กๆครับคือเลขอะไรครับ1นะครับใส่เลยครับเลข1ตัวถัดไปครับเรียงดีกรีเลยครับดีกรี2คือเลข4ครับใส่เลข4ครับเด็กๆครับตัวถัดไปลบ11ครับนี่ครับใส่เลยครับลบ11ครับ และตัวสุดท้ายครับก็คือลบ30ของเรานี่เองครับ เราก็ต้องใส่ลบ30ด้วยครับเด็กๆครับ แล้วนำทั้งหมดมาบวกกันใช่ไหมครับตัวแรกให้ใส่0รอไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นครับจำนวนที่เราจะเอามาแทนที่จะเอามาหารสังเคราะห์แล้วให้มีโอกาสได้เศษเป็น0เราต้องเลือกทดลองจาก จำนวนทั้งหมดนี้ครับว่าจะเป็นเลขอะไรเราก็ไปคิดในเศษกระดาษครับเดี๋ยวครูคำนวณลองลบ2ก็แล้วกันนะครับลบ2มาเลยครับ เอาลบ2แล้วครับลองดูครับเศษจะเป็น0ไหมนะครับ เริ่มดำเนินการครับเด็กๆครับ1บวก0ได้1นะครับดึงลงมาก็ได้ครับหลังจากนั้นก็คูณเหมือนเดิมครับลบ2คูณ1ลบ2บวกกันครับ4บวกลบ2ได้2ครับหลังจากนั้นก็คูณครับลบ2คูณ2ครับ2 2เป็น4ได้ลบ4นะครับ ลบ4บวกลบ11เป็นลบ15ครับ หลังจากนั้นก็คูณเหมือนเดิมครับลบ2คูณลบ15ก็ได้อะไรครับบวก30ครับเราก็เติมตรงนี้เลยครับ ลบ30บวก30ได้เศษเป็น0เราได้แล้วครับได้เศษเป็น0ครับถ้าได้เศษเป็น0เราเรียกว่าเป็นการ หารลงตัวใช่ไหมครับเด็กๆครับเพราะนั้นถ้าหารลงตัวคนที่นำไปหารกับตัวตั้งของโจทย์นะครับเราจะเรียกว่าเขาเป็นตัวประกอบกันนั่นเองครับยังไม่พอครับเด็กๆครับข้อดีของการหารสังเคราะห์ก็คือทำให้เราได้ผลหารมาด้วยครับนี่คือความมหัศจรรย์ของหารสังเคราะห์นะครับผลหารจะอยู่ด้านล่างครับเด็กๆครับนี่ ผลหารออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวครูคำนวณทำให้ดูนะครับผลหารที่ได้เป็นดังนี้ครับนั่นคือ เนื่องจากเป็นการหารดีกรี3ครับหารด้วยโจทย์ที่เป็นลักษณะของดีกรี1นะครับตรงนี้ก็คือ x บวก2นะครับเพราะฉะนั้นดีกรีที่ออกมาจากการหารจะเป็นดีกรี2ครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นตรงนี้ครับผลหารอยู่นี่ครับเด็กๆครับตรงนี้ผลหารก็คือ 1x กำลัง2ครับ2ตัวนี้เป็นสัมประสิทธิ์ครับ2ก็คือบวก2ครับก็คือบวกด้วย 2x ครับ และพจน์สุดท้ายครับก็ได้15ตัวนี้ เรียกว่าผลหารครับ เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นเด็กๆครับเราก็จะได้แล้วครับคนที่หารออกมาแล้วเศษเป็น0เขาจะเป็นตัวประกอบกันครับเราจะได้ตัวประกอบดังนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราจะได้แล้วครับว่าโจทย์ของเราครับ x ยกกำลัง3บวกด้วย 4x กำลัง2ลบด้วย 11x ลบด้วย 30 ครับ สามารถแยกตัวประกอบได้ดังนี้ครับ นั่นก็คือ ตัวนี้ครับ จากที่เราบอกว่าเราจะได้ x บวก2ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเป็น x บวก2ถ้าเขียนรูปของ a จะได้ลบ2แต่ถ้าเป็น x ลบ2เขียนรูปของ a จะได้2ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราก็จะมาเติมตรงนี้เลยครับว่าเป็นผลหารออกมาเรียบร้อยครับตัวนี้เป็นตัวหารที่อยู่ในรูปของการเป็นตัวประกอบของโจทย์นั่นเองเราก็เขียนเลยครับก็จะได้ x บวก2ครับ นี่ครับเด็กๆครับ และ ตัวที่เราหารออกมาแล้วนะครับผลหารข้างล่างนี้นะครับเด็กๆครับผลหารนี้ก็เป็นผลหารออกมาก็จะเป็นตัวประกอบด้วยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น x ยกกำลัง2บวกด้วย 2x และลบ15ครับ นี่ เพราะฉะนั้นเราก็ดูต่อครับว่าชุดนี้ แยกตัวประกอบต่อได้ไหมถ้าได้ให้แยกครับปรากฏว่าแยกได้ไหมครับเด็กๆครับแยกได้ครับแยกได้ครับเพราะฉะนั้นเราจะแยกตัวประกอบต่อเลยนะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโจทย์คือจงแยกตัวประกอบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราได้ครับคำตอบคือ x บวก2นะครับส่วน2ชุดนี้ครับก็ใช้หลักการของเราแยกเป็น2วงเล็บใช่ไหมครับ นั่นก็คือ จำนวนใดครับที่คูณกันได้ จำนวนใดครับที่คูณกันได้ลบ15แล้วบวกกันได้2ก็จะเป็นอะไรครับ5กับ3ใช่ไหมครับเราใส่เลยครับ x x แล้วก็ได้5กับ3ซึ่งบวกกันแล้วต้องได้บวก2ตรงกลางนี้ใช่ไหมครับเพราะนั้นตัวเลขมากต้องเป็นบวกครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นบวก5ตัวนี้ก็เป็นลบ3ครับเพราะฉะนั้นนี่คือ การแยกตัวประกอบของ โจทย์นี้ที่เราต้องการนั่นเองครับเด็กๆครับนี่คือขั้นตอนนะครับในการแยกตัวประกอบที่เป็นโจทย์แบบนี้นะครับเราสามารถหาคำตอบได้ไม่ยากครับโดยใช้การหารสังเคราะห์มาช่วยครับเป็นไงครับเด็กๆครับนี่คือกระบวนการแยกตัวประกอบเดี๋ยวลองไปฝึกทำดูนะครับเดี๋ยวมีโจทย์ใน Math test ต่อๆไปให้เด็กๆได้ฝึกและได้ทบทวนครับโอเคครับ วันนี้ครูคำนวณเติมเต็มให้ แบบนี้นะครับและเด็กๆไปฝึกและทบทวนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน Math test ต่อไปสวัสดีครับ